ตอนนี้ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยทุเรียนต้นเล็กที่ปลูกยังไม่ถึง1ปี นะครับใกล้ครบ1ปีละแต่ยังไม่ถึง1ปีนะครับ เมื่อเราทราบเรื่องต้นไม้มีการพักตัวตั้งแต่ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวจนถึงฤดูร้อน และมันจะปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อได้ฝนหาแรก นะครับ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตตามปกติแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกนั่นเอง เป้าหมายของเราสำหรับต้นทุเรียนเล็กปีแรกก็คือปลูกแล้ว ให้มันรอด ไม่ตาย เข้าสู่ฤดูที่3ด่านที่3ก็คือเข้าสู่ฤดูร้อนนั่นเอง นะครับ ทีนี้ในส่วนของชาวสวนของเราเราจะดูแลต้นทุเรียนเล็กอย่างไรในเมื่อเราทราบว่าการหากินทางรากของต้นไม้นี้ มันลดจำนวนลง อัตราการหายใจก็ลดลงการสังเคราะห์แสงก็ลดลง นะครับก็เหมือนสภาวะจำศีลของต้นไม้ดีๆนั่นเองแต่มันก็มีการเจริญเติบโตอยู่นะครับ มันไม่ถึงกับไม่กินอะไรเลยมันก็ไปตามปกตินะครับเหมือนกับเราเป็นไข้แค่นั้นเองก็เราก็ต้องกินอาหารครบ3มื้อเช่นเดียวกัน นะครับแต่กินน้อยลงแค่นั้นเอง ทีนี้มันก็จะมีการให้ปุ๋ยนะครับ2อย่าง2ทางนั่นก็คือ การให้ปุ๋ยทางรากนะครับซึ่ง 80% ก็รับมาจากทางรากนั่นเองที่2ก็คือ การให้ปุ๋ย ทางใบ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตในเมื่อทราบว่าพืชมันมีการหยุดชะงักการเจริญเติบโตอย่างนี้นะครับเขาก็จะอัดฉีดมัน โดยการ คิดปุ๋ยทางใบขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ปุ๋ยเหล่านี้ ดูซึมเข้าไปทางปากใบของมันนั่นเองตอนนี้เราจะกล่าวถึงการให้ปุ๋ย ทางดิน นะครับ เป้าหมายของเราที่จะทำให้ต้นทุเรียนปีที่1ก็คือรอดแค่นั้นเองและก็โตมีอวัยวะครบ32ประการ นะครับก็คือมีรากต้นกิ่งก้านใบยอดครบ นะครับแต่ถ้าไม่ครบขาดบางส่วนก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าสู่ฤดูฝนเราก็ค่อยต่อเติมกันใหม่ นะครับ ทีนี้เราจะให้อะไรในเมื่อ ให้แล้วมันไม่ค่อยรับ นะครับเราก็ใช้หลักการที่ว่า อินทรีย์นำเคมีตาม เราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับโดยทางดินเนี้ยโดยหว่าน รอบทรงพุ่มก็ดีหว่านรอบต้นก็ดี นะครับในเมื่อการตอบสนองของมันนั้นตอบสนองต่อปุ๋ยทางดินเนี่ยน้อยอยู่แล้วถ้าเราเผลอใส่ไปนะครับ เพราะความใจร้อนของเจ้าของนั่นเองเมื่อไรก็ไม่โตเมื่อไรก็ไม่โตเมื่อไรก็ไม่แตกยอดแตกใบก็ใส่เข้าไปนะครับนะ จึงทำให้เกิดอาการใบไหม้ การใบไหม้ ไม่ได้เกิดเฉพาะขึ้นที่ใบเท่านั้น แต่ส่วนหนึ่งนั้นปุ๋ยที่ท่านใส่นี้ไปทำลายระบบราก ระบบรากก็สูญเสียไปหรืออ่อนแอไป นะครับ พอระบบรากสูญเสียหรืออ่อนแอไป โรคก็จะตามเข้ามาทันที นะครับ หากเกิดขาดน้ำอีกซ้ำเติมเข้าไป ร่างกายของพืชก็ยิ่งอ่อนแอใหญ่ โรคก็เข้าซ้ำเติมนะครับ ถึงบางครั้งก็ต้องสูญเสียอวัยวะบางส่วนไปนะครับ อันดับแรกที่มันจะต้องสูญเสียไปก็คือใบนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราก็จะพูดกันถึงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงว่าเราจะทำอย่างไรให้มันประคับประคองชีวิตรอดจากหนาวเข้าร้อน วันที่ผมถ่ายทำนี้ก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เราจะประคองไปจนถึงฝนหาแรก ซึ่งมันอาจจะเข้ามาตรงช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นการเปลี่ยน อุณหภูมิจากหนาวเข้าร้อน มันก็จะมีฝน พายุใหญ่เข้ามาก็คือ เขาเรียกว่าแนวปะทะอากาศ นะครับ เสร็จแล้วก็จะปลดล็อก ภาวะที่จำศีลนี้หมดไป นะครับ แล้วก็เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกตามปกติ นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่า จะทำอย่างไร หลักวิชาการก็ไม่ได้บอก นะครับ แต่ผมเป็นชาวสวน ผมก็ปฏิบัติอย่างไรได้ผลดี ผมก็นำมาบอกแค่นั้นเอง อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ หรือไม่ถูกต้องตามมาตรฐานของสวนใหญ่ นะครับ ก็ไปตามนี้นะครับ สิ่งที่สังเกตสิ่งที่ทำก็คือ ผมก็จะบำรุง ส่วนของราก ให้ยังคงอยู่ให้เกิดการแตกรากอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่ามันจะแตกรากช้านะครับ แตกรากน้อย นะพอการแตกรากน้อย แตกรากช้ามันก็มีผลกระทบต่อใบเหมือนกัน เมื่อเข้าใจภาวะเช่นนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเกิดเป็นภาวะที่หยุดชะงัก เมื่อหยุดชะงักเราก็จะคับประคองยังไงเพื่อยืดชีวิตต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดของมันก็คือน้ำนั่นเอง นะครับ เราก็ให้น้ำตลอด นะครับ ทีนี้เมื่อถึงเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ย นะครับ มันก็จะมีสัญญาณเตือนสัญญาณบอกให้กับเรา นะครับ ถ้าเราใส่ช้ามันก็จะมีใบเหลืองอย่างนี้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชม เนี่ยใบเหลืองเหล่านี้เกิดขึ้นแสดงว่ามันต้องการปุ๋ยแล้ว นั่นเองไม่ที่ผมใส่อะไร ผมก็จะใส่อยู่3อย่าง นะครับ อันที่1ก็คือน้ำ อันที่2ก็คือ น้ำหมัก ที่เจือจางแล้วเราก็เรียกใหม่ว่า น้ำมะพร้าวเทียม เมื่อมันเจือจางแล้วเราก็นำมาใช้ นะครับ ผมก็ใส่แกลลอนตรงนี้ นะครับ ตัวที่ 3 เราจะผสมในถังนี่เลยก็ได้ หรือผสมภายนอกก็ได้ แต่ผมก็นำมาใส่ตรงบริเวณโคนต้นแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นสีดำๆเวลาถูกน้ำแล้วมันก็จะเป็นสีมันวาวคล้ายกับยางมะตอย นะครับ อันนี้ก็คือฮิวมิกนั่นเอง นะครับ เราก็ใส่ไปแล้วล่วงหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้อะไรยังไงนะครับ ในภาวะอย่างนี้ผมก็จะให้ต้นทุเรียน 1 ต้น ต่อน้ำ10 ลิตรก็คือ 1 บัว ส่วนน้ำหมักนั้นเราก็ ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะครับ ใช้การกะประมาณเอา เทใส่ด้วยการกะประมาณเอา เพราะว่าเจือจางแล้วนะครับ ใส่มากใส่น้อยไม่เป็นไร ในน้ำหมักมีอะไร ในน้ำหมักตัวนี้มันก็จะมีรำละเอียด รำละเอียดนี้เป็นสุดยอดของปุ๋ยเลย นั่นก็คือมันมีวิตามิน B1 B2 ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดราก ตัวที่2ถัดไปก็คือมีฮอร์โมน นะครับ ซึ่งได้จากการขัดสีของข้าวจมูกได้จากการขัดสีของจมูกข้าว เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ฮอร์โมนอยู่ 3 ตัว ออกซิน ไซโตไคนิน และก็จิบเบอริน นั่นเอง นะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้ นั่นก็คือจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เหล่านี้มันก็จะเปลี่ยน แร่ธาตุในดินเนี่ย ให้กลายเป็น อาหารสำหรับพืชดูดเข้าไปสู่ลำต้นทำให้ต้นมันมีการเจริญเติบโตตามปกติ เพราะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้จะเข้าสู่รากพืชได้นะครับ จุลินทรีย์จะมีบทบาทในตัวนี้นะครับ ถ้าอยากให้เจริญเติบโตอีกนิดนึงนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากว่าปุ๋ยผมหมดก็คือปุ๋ยสูตร 1500 ท่านก็สามารถใส่ไปได้สัก1กำมือ2กำมือ หรือ 2-3 ช้อนก็ได้ละลายคนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปรด นะครับ การนำไปรดนั้นเราก็รอสัก 5 นาทีเพื่อให้จุลินทรีย์เกิดการแตกตัว นะครับ เวลาเรารดเราก็ควรจะรดในเวลาตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้นะครับ รดทางใบ นะครับ และก็รดทางดินได้เลย นะครับ ในน้ำหมักตัวนี้มันก็จะมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์ในการคุ้มครองรักษารากของต้นทุเรียนของเราก็คือมีไตรโคเดอร์มานั่นเอง ไตรโคเดอร์มาเหล่านี้ก็จะป้องกันเชื้อราทั้งหลายทำให้ รากทุเรียนของเรานี้ไม่เป็นอันตราย นะครับ ต้นใบก็เช่นเดียวกันไม่ได้รับอันตรายจากเชื้อรา นะครับ นี่คือการใช้อินทรีย์นำเคมีตาม เพราะฉะนั้นใครมีน้ำหมักชีวภาพไม่รู้จะใช้ยังไงใช้อย่างนี้นะครับ ในแต่ละครั้งที่ผมผสมเนี่ยพอใช้เนี่ยก็จะใช้อย่างต่ำก็5 ลิตรแล้วครับ นะบางทีก็10 ลิตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับถ้าผ่านกับระบบน้ำท่านก็จะให้5 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรหรือ10 ลิตรก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็นำไปรดต้นไม้ลักษณะชิ้นนี้นะครับ1ต้นผมก็จะรด อยู่1บัว นะครับ ก็คือรดประคองนะครับแค่นี้ก็ สามารถที่จะประคองต้นของเรานั้นให้มีชีวิตชีวายืนยาวต่อไปได้ แต่ถ้าหากว่า น้ำไม่พอเราจะสังเกตตรงไหนอันนี้คือต้นที่ได้รับน้ำเพียงพอก็คือน้ำ1บัว นะครับ10 ลิตรยอดของมันก็ยังคงอยู่ตามปกติใบของมันก็ยังคงอยู่ตามปกติ นะครับทีนี้เรามาดูว่า เรารดน้ำพอหรือไม่พอดูตรงไหน ของการให้น้ำที่ไม่เพียงพอกับความต้องการนั่นก็คือน้ำส่งไม่ถึงปลายยอด เห็นไหมครับ เกิดอาการยอดแห้ง วิธีแก้ไขนะครับเราก็ใช้น้ำที่ผมผสมดังกล่าวนี้ ใส่ฝักบัวซะแล้วก็รดจากบนลงล่างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราทำลายยอด นะครับ พอน้ำส่งไม่ถึงปลายยอดเชื้อราก็จะมาทำลาย นะครับทำให้ยอดแห้ง นะครับอันนี้ก็ต้องรดลักษณะอย่างนี้นะครับอันที่สองก็คือแทนที่เราจะให้น้ำ1บัวเราก็อาจจะให้น้ำ2บัวเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือประเมินดูเป็นต้นนะครับ ตามลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวดูต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับถ้าหากว่าน้ำไม่พอมันก็จะมีอาการยอดเหี่ยว ยอดแห้งตามลักษณะนี้ตามมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาการฟ้องว่า น้ำไม่พอน้ำส่งจากรากขึ้นไปถึงปลายยอดไม่พอ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเป็นหัวใจสำคัญปัจจัยที่จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเรา ตายมี2อย่างก็คือ1น้ำ นะครับกรณีนี้น้ำไม่พอเห็นตัวอย่างไหมครับ ถ้าไม่พอรุนแรงเดี๋ยวก็จะพาไปดูต่อไป นะครับ ที่2ก็คือปุ๋ยนั่นเองถ้าใส่ปุ๋ยก็คือตัวอย่างต้นทุเรียนที่ขาดน้ำค่อนข้างจะรุนแรง คำว่าขาดน้ำรุนแรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเดือน2เดือนนี้นะครับแต่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ท่านควรจะรู้นั่นก็คือต้นทุเรียน แต่ละต้นที่เรานำมาปลูกนั้นมีระบบรากหรือความแข็งแรงหรือจำนวนรากนั้น ไม่เสมอกันไม่เท่ากัน นะครับ ขึ้นอยู่กับ ต้นนั้นนะมีรากสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างของต้นทุเรียนที่มันกิ่งแห้งไปเกือบค่อนต้นแล้วนะครับอันนี้เราก็ประคองเอาไว้เพื่อให้มันถึงฝนนั่นเองก็ไม่ต้องตกใจอะไรหลังจากนั้นแล้วนะครับพอมันผ่านปีที่1ไปเราก็จะมีการบำรุงยกใหญ่ให้มันแตกกิ่งแตกก้านไป สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น นะครับเฉพาะปีที่1เท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นในปีที่1เนี่ย อาหารที่เราใส่เข้าไปมันหายไปไหน ต้นทำไมไม่โตคำตอบก็คือมันไปใช้ในการสร้างราก อาหารส่วนใหญ่ของมันเนี่ยใช้ไปในการสร้างราก สร้างกิ่งสร้างใบนะครับหลังจากนั้น พอเข้าฝนมาปุ๊บ นะครับรากของมันจะพุ่งพอรากพุ่งยอดก็จะพุ่งตามกิ่งก้านก็จะเพิ่มตาม นะครับ ปัญหาเรื่องกิ่งแห้งยอดเหี่ยว นะครับใบร่วงก็จะหมดไป นะครับเมื่อระบบรากของมันแข็งแรงระบบรากแข็งแรงเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่เราขุดหลุมให้กว้าง นะครับ สะสมอาหารเราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ใบไม้แกลบดิบแกลบดำโดโลไมต์นะครับยิบซ้ำใส่เข้าไป นะครับปัจจัยเหล่านี้มันก็จะเกิดผลระยะยาวนะครับความโปร่งความร่วงความโปร่ง ของดินความร่วนนะครับการระบายน้ำดีมันก็จะปรากฏผลในปีที่2นั่นเองเพราะฉะนั้นในปีที่1นี้ นักวิชาการเขากล่าวว่ารากของมันก็จะไปประมาณครึ่งเมตรก็คือ ชนหลุมด้านซ้ายด้านขวานะครับซึ่งเราขุดไว้ก็คือ1เมตรพอดีหลังจากนั้นรากมันแข็งแรงแล้วในปีที่2มันก็จะไปหากินเอง นะครับแล้วต้นมันก็จะโตเร็วโตไวเพราะฉะนั้น การที่เราบำรุงนะครับก่อนปลูกปรับปรุงดินก่อนปลูกเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราโตในปีที่2นะครับ ขออย่างเดียวก็คือ น้ำอย่าให้ขาด เพราะถ้าหากขาดน้ำเมื่อไหร่ต้นทุเรียนจะอ่อนแอเพราะอ่อนแอโรคก็เข้าแทรก นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่มันเริ่มอ่อนแอในลักษณะนี้เราก็ นะครับรดน้ำบริเวณใกล้ๆโคน การที่ผม บอกว่าขุดหลุมตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่โบราณล้าสมัยเหตุผลก็คือผมอยู่ในเขตที่แห้งแล้งในภาคเหนือภาคอีสานพวกนี้จำเป็นต้องขุดหลุม แต่ถ้าเป็นภาค ที่มีฝนตกเยอะๆหรือที่ลุ่มนะครับน้ำท่วมเหล่านี้เขาก็ไม่ต้องขุดหลุมนะครับเขาก็ใช้วิธียกโคกหรือเดินซาลาเปาขึ้นมานะครับแต่การยกโคกยกเนินเหล่านั้นมันก็ต้องปรับปรุงดินเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ายกแล้วก็ดินมาใส่เฉยๆเขาก็ต้องใส่ ขี้วัวขี้ควายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเหมือนกัน เพียงแต่เขาจะบอกเราหรือไม่บอกเราแค่นั้นเอง นะครับ เป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ก็นำหลักการทางวิทยาศาสตร์ มาใช้กับการทำสวน นะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ตนเองพบประสบเจอล้มลุกคลุกคลานมา 6 ปี 7 ปี พอถึง เวลาที่เราพบความสำเร็จ เราก็กลับมาทำคลิป นะครับ เผยแพร่ต่อไป ผมทยอยปลูกต้นทุเรียนเป็นปีเป็นปีไปในลักษณะนี้เพราะนั้นจึงมีคลิปให้ท่านผู้ชมศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปลูก ขุดหลุมเป็นต้นไปนะครับมีหลายเวอร์ชั่นเลือกดูเองนะครับ ขอบคุณท่านทุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ